ตั้งโต๊ะดีๆหน่อย จ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆเพื่อนๆทุกคนจ้า วันนี้ ยายจอยจะมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง เด้อ ยายจอยจะมาเล่าเรื่องเวรกรรมนะมันมีจริง ใครจะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้นะแต่ยายจอยเชื่อ ยายจอยจะเล่าเรื่องความฝันนะ ยายจอยเคยฝัน ฟ้าร้องอยู่ฝนตก ยายจอยเคยฝันว่า ยายจอยอ่ะ ไปที่ที่หนึ่งนะที่ที่หนึ่ง แล้วก็ แบบ เขาเลี้ยงโต๊ะจีนกันอยู่ ใช่กว้างสุดลูกหูลูกตาเลยนะเลี้ยงโต๊ะจีนทีนี้ยายจอยนะเดินเข้าไปในงาน แบบไปดูในงานสำรวจในงานก็แบบงานก็ใหญ่กว้างอ่ะมีโต๊ะจีนเต็มเลยสุดลูกหูลูกตานะ ทีนี้มีบ้านอยู่ หลังนึงอยู่กลางโต๊ะกลางงานนั้นเลยบ้านไม้สวยสวยมากมีทางลงบันไดมา ชั้นนึงแล้วก็ตรงนี้อีกชั้นนึงสวยสวย แล้วมีประธานบ้านอยู่คนหนึ่งประธานที่อยู่บนบ้านน่ะกำลังแต่งตัวเสร็จก็บอก แล้วก็เดินลงมายายจอยก็ไปยืนอยู่หน้าบันไดนั่นนะไปยืนเหงียนมองเขา ประธานลงมาก็มาคุยกับประธานยายจอยก็ถามว่าวันนี้จัดงานอะไรกัน จัดงานอะไรกันคะทำไม มีแต่ชุดขาวมีแต่ผ้าขาวขาวทั้งงานเลยอ่ะ มีแต่ยายจอยคนเดียวที่แต่งชุดแปลกไป นี้ประธานก็เล่าให้ฟังว่า วันนี้ เขาเลี้ยงโต๊ะจีนงานใหญ่งานใหญ่เลี้ยงโต๊ะจีนกัน คนที่ได้เข้าโต๊ะจีนนะคือญาติทำบุญให้วันนั้นวันพระขึ้น15 ค่ำ แบบคน ที่มีญาติทำบุญให้วันนั้นน่ะจะได้เข้าโต๊ะจีนจะได้กินเลี้ยงอาหารเต็มโต๊ะเลยนะ แต่พวกที่ไม่มีญาติทำบุญให้อ่ะ จะนั่งกันรอบๆริมๆแล้วก็นั่งขออาหารแล้วก็ผมผ้ารุงรังเสื้อผ้าขาดอ่ะหลุดลุ่ยขาดกันแบบขออาหารกันหิวโหยอ่ะนะนั่งร้องกันยายจอยเลยถาม ว่าทำไมเขาไม่กินด้วยทำไมไม่ให้เขากินด้วยเขาบอก ประธานเลยบอกว่า ญาติไม่ทำบุญให้ไม่อุทิศให้ไม่เอ่ยชื่อเขาเขาเลยไม่ได้ แล้วคนในงานก็แบ่งไม่ได้เขาก็จับไม่ได้มันเป็นอากาศบอกจับอย่างเงี้ยจับไม่ได้ถ้าไม่เอ่ยชื่อนะ ถ้าไม่เอ่ยชื่อให้น่ะเขาก็กินไม่ได้อย่างเงี้ย พี่จอยก็เดินสำรวจในงานพักนึงอ่ะเห็นก็กินกัน ประธานเลยบอกว่ากลับได้แล้วกลับไปบอกเพื่อนๆน่ะ ว่าถ้าทำบุญถ้าอยากให้ญาติพี่น้องกินโต๊ะจีนนะต้อง15 ค่ำ ใช่ทำได้ทุกวันแหละบุญน่ะแต่15 ค่ำอ่ะได้เข้าโต๊ะจีนบอก งานใหญ่โตเลยอ่ะ ครั้งหนึ่งนะพอคนที่สองยายจอยก็ฝันอีกฝันว่า ยายจอยไปไหนไม่รู้ไป เดินอยู่น่ากลัวนะทีนี้มีคนมาเดินไปข้างหน้าเต็มเลยเดินกันไปแต่แก้ผ้าทุกคนเลย ทีนี้ยายจอยหันไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยายจอยจำได้ไงว่าเนี่ยคนนี้เขามีทองเยอะนะรถเขาก็ใหญ่โตแบบเขารวยอ่ะทำไมเขาแก้ผ้ามา แล้วมีผู้ชายอีกคนนึงมาบอกยายจอยอะว่า เนี่ยตอน ยังไม่ตายอ่ะบ้าวัตถุสิ่งของกันบ้าซื้อสงซื้อทองซื้อรถลา บ้าวัตถุสิ่งของอะนะ แต่ไม่ทำบุญกัน ตายไปก็เอาไปไม่ได้พวกเนี้ยพวกวัตถุสิ่งของอะนะเงินทองไม่ได้อะไรไปเลยเดินแก้ผ้าไป ทีนี้เห็นเดินไปแล้วแต่ละคนน่าสงสารนะ นี่เขาบอกว่ายายจอยกลับได้แล้วแล้วมาบอกเพื่อนๆว่า ไม่ต้องบ้าวัตถุสิ่งของเงินทองอะไรอ่ะทองอ่ะบางคนเต็มเลยซื้ออ่ะ ไอ้พวก วัตถุสิ่งของทุกอย่างอ่ะไม่ต้องบ้าไอ้บ้าทำบุญบอกไอ้ทำบุญหัดทำบุญนั่นน่ะได้ไปกับเรา เราจะได้ไม่ลำบากไม่ต้องแก้ผ้าเดินไปอย่างเงี้ยได้บุญไปอ่ะ ก็บอกอย่างเงี้ยกลับมาบอกเพื่อนๆด้วยนะก็สั่งมาอย่างเงี้ยนะยายจอยก็ตื่นแล้วก็มาบอกเพื่อนนะแต่บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อนะหาว่ายายจอยอ่ะ บ้ามั่งเพี้ยนไปมั่งอะไรเงี้ย ยายจอยฝันจริง ทีนี้เรื่องเวรกรรมเรื่องจริงเนี่ย เกิดขึ้นกับชีวิต คนในครอบครัวยายจอยเนี่ยพ่อของเด็กๆนะ เขาเป็นคนอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายแบบพี่โมโหไม่เอาใครญาติพี่น้องอะไรก็ไม่เอาอะ ญาติพี่น้องตัวเองญาติพี่น้องเมียอะไรก็ไม่เอาไม่เอาใครอะใครพูดอะไรก็ไม่ได้ลูกเมียเพื่อนฝูงพูดอะไรไม่ได้เลย ใจร้อนอารมณ์ร้อนด่าก็หมดจะเตะจะตบจะตีอย่างเงี้ย จนเพื่อนเพื่อนก็ละอาแบบไม่มีใครอยากจะคุยอ่ะ คุยไม่ได้แซวก็ไม่ได้แซวเล่นแซวจริงไม่ได้ ลูกเมียแซวก็ไม่ได้ โหด ไม่ได้โหดแบบจริงๆหรอกแบบปากเก่งด่าเก่งด่าก็ไปใครพูดอะไรไม่ได้อะด่า ลูกเมียเตลิดเปิดเปิงกันนี่ด่านะ ยายจอยเองก็หนีไปหลายรอบแล้วนะ แต่ต้องกลับมาเพราะสงสารลูก สงสารลูกไม่อยากให้ลูกเป็นเหมือนยายจอยนะเพราะยายจอยไม่มี โตมากับคนอื่นไม่มีพ่อแม่เที่ยวล่อนเล่ไปอยู่กับคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ยไม่อยากให้ลูกเป็นอย่างนั้นเลยสงสารลูกกลับมา เดี๋ยวจอยก็บอกแล้วนะ มึงนะหัดทำดีมั่งใครพูดเล่นพูดจริง ก็ดูซะมั่งก็พูดเล่นน่ะเขาไม่ได้พูดจริงก็พูดหยอกไม่ได้ ด่าเขาไปหมดยายจอยพูดห้ามก็ด่าลูกพูดห้ามก็ด่า นักเลงอ่ะ เดี๋ยวกูเตะเดี๋ยวกูตบเดี๋ยวกูอย่างเงี้ยจะยกไม้ยกมือ จนแถวบ้านเขาละอา นั่นแหละ เรื่องญาติพี่น้องนี่เลิกคิดเลย ไม่เอา มันไม่เอาเขานะ ทีนี้ยายจอยบอกว่ามึงคอยดูนะเวรกรรมมึงนะ นั่งรถเหมือนกันนะถ้านั่งรถไปไหนถ้ายายจอยพูดผิดสักคำนี่เอาแล้ว ด่าไล่ลงรถเลยมึงลงไปเลยอีเหี้ยอย่างนี้อย่างนี้ เดี๋ยวกูเตะเดี๋ยวกูตบยกไม้ยกมือจะตบจะเตะอยู่นั่นแหละ จนเลิกยายจอย หนีไปหลายหนแล้วนะแต่ต้องกลับมาเพราะลูก สงสารลูกไม่อยากให้ลูก ต้องแตกแยกกัน ยายจอยก็มาบอกนะว่า ทนอยู่กันเพื่อลูกแล้วกัน มันอยู่ในนรกก็จะทน ทีนี้เป็นไงอ่ะที่ยายจอยห้ามมาว่า เขาป่วยเกิดป่วยมาหลายปีแล้วนะ เข้าโรงพยาบาลแบบจะตายเอา หลายหนแล้ว ไอ้นี่ แต่ละหนแต่ละรอบนะเกือบตายแบบเดินไม่ได้อย่างเงี้ยพอเดินได้ก็เอาเหมือนเดิมเดินได้ก็เหมือนเดิมเหมือนพูดอะไรก็เหมือนเดิมหมด ตอนนี้ครั้งนี้อีกเนี่ย นอนป่วยอยู่พี่น้องยายจอยบอกแล้วว่าตอนมันป่วยยายจอยฝันว่ามีคนมาบอกว่า บอกมันด้วยนะให้มันทำบุญ เยอะๆ เรื่องชาวบ้านเรื่องคนอื่นนะอย่าไปพูดมากอย่าไปว่าเขาเพราะเขาว่า เขาพูดอะไรก็เวรกรรมของเขาของใครของมัน เวรกรรมใครเวรกรรมมันใครว่าใครก็เป็นเวรเป็นกรรมทั้งนั้นแหละ แต่เราน่ะทำตัวเราไว้ดีอย่าไปว่าเขาอย่าไป พูดว่าใครอย่าไป แบบยังไงอะ แต่ว่าเขาว่ากลับมาโดนตัวเองทั้งนั้นยายจอยก็ห้ามนะว่ามึงไม่ ทำบุญเถอะ เดี๋ยวถ้าไปพูดว่าคนนู้นคนนี้มากเดี๋ยวเวรกรรมจะเข้าตัวเองนะเขามาบอก ไม่เชื่อ คนถ้าเป็นเวรเป็นกรรมมีเวรกรรมเขาจะไม่เชื่อใครนะ พี่น้องก็เหมือนกันนะ ฟังแล้วก็เห็นแล้วก็ คิดเลิกเถอะไอ้ที่ว่าคนนู้นว่าคนนี้นินทาชาวบ้าน ดูถูกเหยียดหยามชาวบ้านน่ะ เรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องไม่ดีลูกครอบครัวก็ไม่ดีอะไรไม่ต้องไปว่าใครเลยพี่น้องเพื่อนๆนะ ถ้าดูอยู่นะ เพราะว่าเขาอะต้องเข้าตัวเองหมดเลยเหมือนกระจกอะเขาบอกอย่างนี้ เคยเห็นกระจกไหม ว่าเขาเนี่ยต้องโดนเข้าเราหมดถ้าเราว่าเขาอะนะ แต่จอยก็ห้ามมันก็ไม่ฟัง เป็นเหมือนเดิมเขาบอกว่าถ้ามันยังเป็นอย่างนี้นะเหมือนเวลาตายไปอะมันจะโดนเอาค้อนทุบปาก มันจะทรมานบอกมันด้วยบอกเนี้ย แต่จอยก็มาบอกเขานะว่าแต่จอยฝันอย่างนี้นะลูกก็ฝันนะ ว่าไอ้พ่อทำบุญเขาบอกไอ้พ่อนะทำบุญ อย่าไปว่าคนอื่นคนใครก็จะแซวเล่นแซวอะไรใครก็จะว่านินทาเรายังไงก็ว่าปล่อยเขาไปเป็นเวรกรรมของเขา ไม่ยอมนี่มันไม่ยอมไงมัน ร้อนอ่ะคนใจร้อนอ่ะ ทีนี้เป็นไงอ่ะป่วยมาอีกรอบนึงทีนี้ กับยายจอยกับลูกกับเต้าพูดอะไรไม่ได้ยกตีนจะเตะจะตบ ด่า ซื้ออะไรกินอะไรก็ไม่ได้คอยสอดส่องตานี่จ้องมองยายจอยกินอะไรยายจอยซื้ออะไรด่าอย่างเดียว ยายจอยเลยบอกว่าเนี่ยจะบอกให้ฟังนะมึงอ่ะถ้ามึงไม่เลิกนิสัยเดิมอ่ะ ที่มึงยกตีนจะเตะจะเตะนะคอยดูตีนมึงก็รีบเดินไม่ได้ขามึงรีบไอ้แขนเวลาพูดอะไรนี่ยกจะตบ จะตบอย่างเดียว แขนมันก็รีบยายจอยบอกอย่างนี้แล้วปากที่ว่าชาวบ้านที่ว่าลูกแบบ ใครก็แซวหน่อยก็ไม่ได้ใครก็ พูดอะไรไม่ได้ลูกเมียพูดอะไรไม่ได้เดี๋ยวมึงก็พูดไม่ได้ลิ้นมึงจะแข็ง แล้วตานี่เวลายายจอยจะ ทำอะไรกินอะไรซื้ออะไรนั่งส่องนั่งดาอยู่นั่นแหละ บอกเดี๋ยวตามันก็จะบอดมองไม่เห็น เป็นทุกอย่างเลยเจ้าค่ะ เป็นที่ยายจอยพูดทุกอย่างในตอนนี้ นอน ขาแข้งไม่มีแรงเดินรีบ อ่อนแรงแขนขายกไม่ขึ้นพูดก็อ้อแออ้อแอแล้วทีนี้ ตาก็มองไม่เห็นต้องเพ่งแล้วเวลาพูดอะไรก็จำไม่ได้ลืม เนี่ยยายจอยต้องมานั่งรับกรรมเลี้ยงดูอยู่ ไม่ได้ว่าโกรธนะว่าต้องมานั่งเลี้ยงก็สงสารเหมือนกันแต่ห้ามไม่ฟัง เป็น ยายจอยจะบอกให้เพื่อนๆอ่ะ ดูตัวอย่างบ้านยายจอย ที่ห้ามยายจอยบอกว่าอย่าไปพูดว่าคนอื่นอย่าไปนินทาคนอื่นนั่นน่ะ ถ้านินทาว่าใครเข้าตัวเองหมดพี่น้องเพื่อนๆจำไว้นะเลิกนะนิสัยอย่างนี้นะ ถ้ามีคนทำอย่างเงี้ยนะ ถ้ามีเพื่อนๆคนไหนที่ ชอบนินทาชาวบ้านชอบว่าคนนู้นคนนี้ลูกคนนั้นไม่ดี ลูกคนนี้ไม่ดีคนนั้นไม่ดีจนเหยียดหยามกันนะนั่นแหละเข้าตัวเองเจ้าค่ะ ไอ้ที่แช่ง มันต้องตายมันต้องตาย แช่งเขาว่าเพราะเขาป่วยในแช่งเขาว่า ความตายนะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนป่วยนะ ไอคนที่แช่งนะระวังตายก่อน เดี๋ยวจอยจะบอกให้ไม่ได้ว่าใครนะ แช่งเขานะเข้าตัวเอง แต่ความตายมันไม่ได้ เพราะคนป่วยนะ คนแข็งแรงคน หนุ่มสาวเด็ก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  ก็ตายไม่ใช่ตายแต่คนป่วยนะจ๊ะ จะบอกให้ นี่บางคนเห็นเขาเกลียดกันไง ก็แช่งเดี๋ยวมันตายมันต้องตายมันไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกนี่นะระวังจะเข้าตัวเองกัน ไอ้ที่พูดว่าดูถูกดูแคลนคนอื่นก็ระวังไว้นะ ตอนเนี้ยมันยังมาไม่ถึงเท่านั้นเองเวลาวันที่ ด่าว่าคนอื่นอิจฉานินทาคนอื่นนะ สักวันนึงทุกคนนะ ถ้าไม่เลิกนิสัยอย่างนี้นะ ระวังจะเข้าตัวเองกัน เดี๋ยวจอยจะพูดให้ฟังเดี๋ยวจอยไม่ได้ว่าใครไม่ได้ ไม่อิจฉาใครไม่ว่าใครใครจะมีอะไรก็เวรบุญกรรมของบุญของเขา เขาทำบุญมาดีเขา ก็ยินดีดีใจด้วยแต่ถ้า ยังไงอะ เราก็ได้แค่นี้ก็บุญเวรกรรมของเรา ก็ บางคนก็มีนิดมีหน่อยก็มาโชว์กันอย่างเงี้ยมันยังไงอะ มัน โชว์เรื่องทำบุญด้วยความจริงใจดีกว่านะ ทำบุญทำทานให้ของทำบุญ ให้ของใครไปแบบให้จากใจนะไม่ใช่ให้เพื่อเอาหน้าอีก นั่นน่ะเขาก็บอกมานะที่จะจอยฝันนะว่าถ้าจะทำบุญนะต้องทำด้วยจิตใจที่อยากจะทำให้อะไรใครก็ให้ที่จิตใจที่อยากจะให้แล้วให้ต้องให้ของดีกว่านะ ถ้าให้ของเน่าเน่าบูดบูดนะ เราก็จะได้รับของเน่าบูดเหล่านั้นแหละ แล้วไม่มีคนจริงใจกับเราเลย เขาบอกมาแล้วที่ยายจอยฝันนะ ถ้าจะให้อะไรเพื่อนก็ต้องให้ดีๆของดีที่ตัวเองกินได้ ให้ของกินนะ บางคนก็เห็นไม่ให้ของเน่าๆอ่ะตัวเองกินไม่ได้แล้วให้เพื่อนอย่างเงี้ยทำเป็นเอาหน้าไงโอ้ยกูให้โน้นคนนี้คนนี้ถ้าเน่าแล้วไม่ต้องให้เพื่อนทิ้ง เพราะเวรกรรมเขากินไปเขาป่วยเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลมา ตัวเองก็ได้รับเวรกรรมใช่ไหม บอกให้ฟังนี่ไม่ได้ว่าใครนะบอกให้ฟัง ที่เขาบอกยายจอยมาแล้วก็ ยังไงอะ เพื่อนเพื่อนคนไหนที่ชอบนินทาว่าเพื่อนให้ร้ายเพื่อนนะเลิกนะเลิกซะเพราะเข้าตัวเองทั้งนั้นแหละ จริงยายจอยเห็นมาแล้ว แล้วก็ ทำบุญทำทานอย่างเงี้ย ด้วยความจริงใจอ่ะ ทำบุญเอาหน้าก็ไม่ได้บุญนะใช่ทำบุญเอาหน้าแบบ ทำบุญแบบโชว์ว่าทำเยอะอย่างนู้นเราต้องได้บุญมากกว่า มึงทำน้อยมึงได้บุญน้อยไม่ใช่อย่างนั้นทำคิดไม่ดีแล้วอย่างนั้นก็ไม่ได้บุญ ใช่ทำบุญก็ต้องจิตใจที่สะอาดเขาบอกมานะ อยากจะทำจริงๆอยากจะให้จริงๆถึงนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรก็เราอยากให้จริง นะ แล้วก็ ทำบุญน่ะ วันพระ15 ค่ำ ญาติพี่น้องจะได้รับทุกคนจะได้นั่งโต๊ะจีน แต่ทำบุญนะทำวันไหนก็ได้ แต่ถ้า ให้ดีนะที่เขาบอกมา แบบพี่น้องจะได้เข้าโต๊ะจีนจะได้ เจอเพื่อนเยอะจะได้นั่งโต๊ะจีนเหมือนกับเราไปโต๊ะจีนงานเลี้ยงเห็นไหมอย่างนั้นเลย15 ค่ำ15 ค่ำก็บอกมาว่า15 ค่ำขึ้น15 ค่ำ นะเนี่ยญาติพี่น้องจะได้รับทุกคน ยายจอยก็จะมาพูดแค่นี้จะมาบอกแค่นี้แหละว่า เวรกรรมใครเวรกรรมมัน ไม่ต้องบ้าสมบัติไม่ต้องบ้าไอ้นี่ บ้าวัตถุสิ่งของนะก็บอกมาอย่างนี้ไว้บอกเพื่อนๆด้วยว่าอย่าบ้าวัตถุสิ่งของ ให้ทำบุญกันเยอะๆนั่นน่ะมันติดตัวเราไป วัตถุสิ่งของ ยายจอยก็ว่าพวกวัตถุหนูก็บอก ทองเงินทอง อะไรอะ นั่นแหละวัตถุสิ่งของนั่นแหละเขาบอกมาอย่างเงี้ย อยากบอกเพื่อนด้วยว่าอย่าบ้ากัน เพราะสิ่งที่เราติดตัวเราไปนะคือบุญเท่านั้นบุญที่จากใจจริงของเรา ไม่ใช่บุญที่ทำเพื่อเอาหน้าอีกนะ เพื่อนๆคนไหนเชื่อก็เชื่อนะคนไหนไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรจ้ะ แต่ยายจอยพูดจริงเด้อ ยายจอยพูดจริงไม่ได้หลอก และไม่ได้อิจฉาใครด้วยใครจะมีอะไรก็ ดีใจกับเขาก็บุญของเขาอะนะ บุญเราก็ได้มีแค่นี้เราก็ ดีใจและบุญเราก็มีแค่นี้ ก็แค่นี้แหละจ้ะ ยายจอยจะพูดให้ฟังเฉยๆ แค่นี้เด้อ ใครมาพูดใหม่ดูที่กินกาแฟจนตา โบ จ้าแค่นี้แหละ นั่นน่ะเขาสั่งให้มาบอก นะ ว่า15 ค่ำญาติพี่น้องได้กันทุกคนได้โต๊ะจีนได้กินโต๊ะจีน แล้วก็ อย่าบ้าวัตถุสิ่งของกัน ให้ทำบุญเยอะๆ เขาบอกมาจ้ะ เนี่ยเขาบอกให้มาบอกเพื่อนๆนะแต่เนี่ยยายจอยก็บอกเพื่อนๆแล้วใครเชื่อก็เชื่อนะใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรจ้า แค่นี้เด้อยายจอยไปดูคนป่วยก่อน คนป่วย เนี่ยเวรกรรมนะมีจริง ใครทำเวรทำกรรมอะไรก็ได้รับชาตินี้แหละไม่ต้องรอชาติหน้าเด้อ บางคนมันยังมาไม่ถึง ยังมาไม่ถึงก็ น่าจะทำดีๆกันเข้าไว้นะไม่ต้อง ยังไงอะ ยายจอยเห็นนะบางคนบ้าแบบโชว์นั่นโชว์นี่โชว์นั่น โชว์สมบัตินะ เห็นแล้วแต่เห็นตอน ตายไปนี่ไม่ได้อะไรไปเลยนะยายจอยเคยไปเฝ้าไข้ที่โรงพยาบาลบ่อยนะ พอตายปุ๊บบางคนรวยร่ำรวยมากมหาเศรษฐีพอตายปุ๊บห่อผ้าขาวออก ห่อผ้าขาวออกไปเผาห่อผ้าขาวออกไปเผา ไม่ได้อะไรจริงๆ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนเชื่อก็ทำแต่ความดี ทำบุญ ใส่บาตรทำความดีอะจากใจจริงนะ ไม่ใช่ทำเอาหน้า แค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบายเด้อ จอยไปดูแลคนป่วยก่อน ตายไปไม่ได้อะไรนะจ๊ะ ทำบุญกันเยอะๆจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายแค่นี้เด้อ ไปดูแลคนป่วยก่อนจ้า